สวัสดีวันพุธเนาะวันพุธวันนี้วันพุธที่สามสิบเอ็ด ช่างชาติได้ทำการเอ่อ ยกเครื่องตัวนี้ขึ้นแล้วเนาะเนี่ยเครื่องเนี้ยอันนี้เครื่องเอ่อ อาร์ ที ร้อยยี่นะร้อยยี่ธรรมดานะจะทำการประกอบเนาะ หลังจากที่หลายวันเลยไอตัว สิบเอ็ดแรงเนี่ยร้อยสิบออกไปแล้ว ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการประกอบตัวนี้เนาะเอ่อ ช่างชาติรีวิวให้ดูว่า เอฟ ซี คนไหน เอฟ ซี ว่าต้องการจะดูการประกอบก็คอมเมนต์มาถ้าไม่มีใครคอมเมนต์มาช่างชาติก็จะประกอบแล้วจะไม่รีวิวตอนฟังเสียงว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะจาก ร้อยยี่ตัวนี้นะ ไอตัวก่อนร้อยสิบตัวนี้ร้อยยี่นะ ทำสูตรเดียวกัน ไอตัวนี้ที่ไปตีปอกนี่มาไงเนี่ยอันนี้พังหมดนะให้ลงกลึงตีปอกได้นะนะถ้า เอฟ ซี ตัวไหนว่าเครื่องตัวนี้พังนะไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะลงกลึงตีปอกได้เนี่ยเขาจะมีปอกขายเนาะแล้วก็เปลี่ยนราวลิ้นใหม่เขาแกราวลิ้นเนาะ อ่า ทีนี้ช่างจะบอกเลยนะช่างช่างจะบอกว่าการทำงานหลักหลักการทำงานของที่ช่างเรียนมานะมันจะเป็นการเอ่อ ดูดอัดระเบิดคายนะทฤษฎีเขามีอยู่แต่ช่างไม่ค่อยตามทฤษฎีหรอกเพราะช่างจะออกนอกตำราเนาะเพราะว่าเราทำมาเยอะแล้วออกนอกตำราแล้วก็ทีนี้จะมาให้ดูเจ้าเนี่ย นะ อืม เจ้านี่ก็ช่างทำการเปลี่ยนวาล์วน้ำไปแล้วนะนะ เจ้าของไปถอดวาล์วน้ำออกแล้วก็บอกว่าช่างชาติ สำหรับว่าใส่วาล์วน้ำกับถอดวาล์วน้ำอันไหนดีกว่ากัน สำหรับช่างเรียนมานะเขาบอกว่าใส่วาล์วน้ำดีที่สุดแต่เมื่อก่อนที่ช่างซ่อมรถรุ่นก่อนๆอ่ะพวกเออรุ่นเก่าๆเนาะรถยนต์รถอะไรนะช่างก็ถอด แต่ทีนี้พอเจอรุ่นใหม่มันถอดไม่ได้สิเพราะอะไรรู้ไหมอืมไอไอไอที่ถอดไม่ได้นะช่างบอกไว้เลยเพราะอะไรรู้ไหม รถพวกนี้นะหม้อน้ำอ่ะมันจะเป็นพลาสติก เขาเรียกว่าพลาสติกไฟเบอร์แหละพูดง่ายๆเรียกกันง่ายๆพลาสติกเนี่ยเป็นไฟเบอร์ ที่ช่างเจออยู่ครั้งนึงถ้าใครไปดูคลิปช่างชาตินะ เขาถอดวาล์วน้ำออก เหตุผลเขาถอดเพื่ออะไร เอ่อพอถอดวาล์วน้ำออกทีนี้แรงดันของของปั๊มน้ำอ่ะเนาะมันสูง เนี่ย ตัวเนี้ย เนาะ ความดันของปั๊มน้ำมันสูงพอสูงปุ๊บมันดันตัวนี้หลุดออกเลยหลุดออกหลุดออกหม้อน้ำนะเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันหลุดออกเลยเห็นไม่มีตะเข็บเห็นไหมนะ เพราะเขาไม่เขาไม่ใส่วาล์วน้ำไงถ้าเขาใส่วาล์วน้ำวาล์วน้ำจะคุมไว้คุมแรงดันนะไม่ให้ไม่ให้มาหาหม้อน้ำหลังจากมันร้อนแล้วมันถึงจะมา พอเวลามันร้อนมันมาปุ๊บมันก็ไม่ใช่เปิดทีเดียวสุดเมื่อไหร่ล่ะมันค่อยๆเปิดความร้อนยิ่งสูงมันค่อยๆเปิดช้าๆเนาะ ถ้าความร้อนไม่สูงมันก็จะไม่เปิดเออมันก็จะปิดไว้แต่ถ้าสูงมันก็ขยับตัวออกขยับตัวออกเนาะอ่านี่อธิบายว่าทำไม ต้องใส่วาล์วน้ำ เพราะว่าหลักการเขาทำมาอย่างนี้เขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาแต่รถสมัยก่อนมันจะเป็นเอ่อหม้อน้ำเนาะจะเป็นธงเหลืองเนาะเออทีนี้ช่างก็ทำการเปลี่ยนสายวัดรอบให้เขา เปลี่ยนสายพานพัดลมสายพานพัดลมนะช่างชาติจะบอกนะเวลาเปลี่ยนนะ ก็ที่เรียนมานะมันจะมีระยะห่างนะสิบ สิบห้ามิลเอามือกดนะสิบถึงสิบห้ามิลนะอย่าให้ตึงเกินถ้าตึงเกินมันจะเปลืองลูกปืนตัวนี้แล้วก็จะเปลืองลูกปืนได ไดชาร์จเนาะ แต่ใครอยากตึงก็ตึงไปไม่ได้ว่ากันเออถ้าใครอยากหย่อนก็หย่อนไปก็ได้ไม่ค่อยชาร์จเนาะหลักการ แล้วช่างชาติไปเปิดดูอีกหนึ่งคลิปเนาะช่างชาติก็ไม่เคยอ่านคอมเมนต์หรอก ช่างชาติก็ถ้าถ้าติดตามคอมเมนต์ ช่างชาติก็ไม่ค่อยติดตามเนาะไม่สนใจแล้วใครคอมเมนต์มาแบบไหนแต่บังเอิญว่างๆไปเปิดดูเนาะ ช่างชาติตั้งวาล์วไอ้เครื่องตัดหญ้า เขาบอกช่างชาติว่าใครสอนให้ตั้งอย่างนี้ ถ้าช่างชาติจะพูดนะช่างชาติบอกเลย เรียนมาน่ะดูดอัดระเบิดคายการตั้งวาล์วน่ะศูนย์ตายบนช่างชาติบอกเลยแต่ที่ช่างชาติทำไมตั้งแบบนั้นเพราะว่าศูนย์ตายบนใช้ไม่ได้เสมอไปสำหรับเครื่องเก่านะเพราะเครื่องเก่าการสึกหรอของสวิงแคมไม่เหมือนกันแคมชาร์ปไม่เหมือนกันนะอีกข้างสึกอีกข้างหลวมถ้าคุณตั้งศูนย์ตายบนแล้วคุณจะได้ไหมล่ะไม่ได้ช่างชาติบอกเลยไม่มีใครสอนช่างชาติหรอกช่างชาติออกนอกตำราเพราะว่า เราต้องอยู่แต่ความเป็นจริงโลกความเป็นจริงเนาะเครื่องใหม่ๆนะตั้งศูนย์ตายบนแล้วตั้งวาล์วได้เลยนะแต่สำหรับเครื่องตัดหญ้านะช่างบอกเลยนะเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวเอาให้ดูเนาะเครื่องตัดหญ้ามัน เขาเรียกอะไรอะลูกเบี้ยวอะลูกเบี้ยวมันมีอยู่แค่นี้แล้วคุณจะไปเอาอะไรจริงจังกับทฤษฎีใช่ไหม อ่าช่างชาติจะให้ดูเนี่ย มันมีอยู่แค่นี้ ไม่ต้องเปิดให้ดูหรอกเครื่องตัดหญ้ามีแค่นี้ เอ่อถ้ามอเตอร์ไซค์สวิงอาร์มลูกเบี้ยวอ่ะมันจะมีสองนูนสองนมอ่ะสองนมมันเรียกง่ายๆเรียกนมหนูแล้วกันเรียกนมอะไรก็เรียกนมไปมันจะมีสองนูนแต่นี่มีนูนเดียวง่ายๆยุบข้างหนึ่งตั้งข้างหนึ่งอีกข้างยุบอีกข้างตั้ง หลักการง่ายๆของการทำงานจริงเนาะเออไม่ต้องไปจริงจังกับทฤษฎีมากมาย อาจารย์เขาสอนมาช่างชาติบอกไอ้เลยนะหกสูบช่างชาติก็ทำมาถ้าหกสูบต้องตั้งสูบหนึ่งเนาะตั้งสูบหนึ่งไว้ให้ได้อย่าตั้งสูบอื่นนะไม่ใช่ตั้งสูบสี่นะสูบหนึ่งอยู่ศูนย์ตายบนสุด นี่ก็คือสี่สูบไอ้นี่สามสูบสี่สูบช่างก็ทำหกสูบช่างก็ทำมาแล้วเนาะอะไรแค่ไอ้ไอ้ไอ้แค่เครื่องตัดหญ้าเนาะตั้งแบบง่ายๆเด็กๆมันของเล่นของช่างชาตินะอ่ะมามาดูของจริง นะ ตอนนี้ของจริงก็เสร็จแล้วช่างชาติกำลังเก็บงาน ไอ้ตอนนี้ช่างชาติก็ไปซื้ออะไรแล้วแต่ต้องสั่งศูนย์นะสั่งศูนย์คือ วิธีการสั่งศูนย์เขาจะถามว่า เอ่อ หมายเลขเนี่ย เนี่ย หมายเลขนี่คือหมายเลขอะไรรถรุ่นไหนพศไหนปีไหน ต้องเอาตัวนี้ไปให้เขาดูนะจดไปนะถ้าเขาถามว่าหมายเลขตัวถังนะคืออะไรถ้าไม่รู้เขาก็สั่งให้ไม่ได้ ตอนนี้ช่างชาติไปสั่งแล้ว เขาบอกประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ตอนนี้มันก็จอดหลายวันอยู่เนาะก็บอกว่าช่างชาติไม่มีเวลาเนาะอ่าก็ไม่มีอะไรวันนี้แค่รีวิวมาสอนการตั้งจุดระเบิดเอ้ยตั้งองศาเนาะ องศายังไม่ตั้งหรอก การตั้งวาล์วตั้งไงดูดอัดระเบิดคายคืออะไรกลไกของเขาเนาะแล้วตั้งวายน่ะตั้งวาล์วคือศูนย์ตายบนเนาะศูนย์ตายบนน่ะคุณตั้งเลยถ้ารถใหม่ถ้ารถเก่าคุณต้องตั้งแบบช่างชาติ อีกข้างหนึ่งยุบ อีกข้างตั้ง รถไถสูบเดียวช่างก็ตั้งแล้วทำไมเสียงมันเพาะเสียงต๊อกต๊อก เพราะเราอย่าไปเน้นไอ้ไอ้แคมไอ้ที่มันสึกหรอแล้วอ่ะทำไมช่างต้องเปลี่ยนแคมอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวช่างให้ดู อ่ะ เนี่ย ดูให้ดีนะอันนี้แคมใหม่นะเนี่ยเขาเรียกนมอ่ะช่างเรียกง่ายแล้วกันเรียกอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครเรียกอะไรก็แล้วแต่เด้อเอาเรียกที่ถนัดเนอะเออมันมีสองอันเนาะเห็นไหม เนี่ย การสึกหรอไม่เท่ากันคุณคิดรถใช้งานอ่ะคุณจะสึกหรอเท่ากัน ใช่ไหมถ้าสึกหรอไม่เท่ากันคุณไปตั้งจุดระเบิดอยู่ที่ศูนย์ตายบนแล้วตั้งตั้งวาล์ว เอาเลือกของคนที่เป็นถ้าคนเป็นแล้วไม่ต้องมาดูช่างชาติบอกไว้ก่อนนี่ไงเห็นไหม หลักการง่ายๆแต่ เครื่องตัดหญ้ามันมีอันเดียวมีอันเนี้ยอันเดียวอันนี้ไม่มี อ่ะแล้วคุณจะไปตั้งไงอ่ะอีกข้างยุบอีกข้างมันก็ได้เออ ถ้าตั้งศูนย์ใต้บนก็ได้ แล้วความสึกหรอล่ะคุณคิดไหมใครสึกหรอกว่ากันโอเคมาคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอตอบแล้วกันเราช่างชาติตอบตรงนี้เลยแล้วมาติดตามดูไอเนี่ยเจ้าร้อยยี่อ่ะว่าช่างชาติตั้งยุบข้างหนึ่งนะ แบบใครไม่ต้องสอนช่างชาติหรอกช่างชาติตั้งข้างช่างเองอ่ะตั้งเองทำวาล์วช่างชาติต้องทำวาล์วเองเลยอ่ะก็ดูแล้วกันว่าช่างชาติจะทำยังไงถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มาว่าช่างชาติอยากดูการประกอบให้ละเอียดก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งกดติดตามนะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปดูถ้าใครไม่รู้เข้าไปดูช่องช่างชาติจะได้ความรู้แต่ตอนนี้คือทฤษฎีนะของช่างชาติ หลังจากช่างชาติครบอะไรนะคือปฏิบัติ ที่ผ่านมาคือทฤษฎีทฤษฎีคือตอนช่างไปเรียนก็เรียนทฤษฎีล้วนๆแล้วหลังจากช่างออกจากโรงเรียนมาคือสถานศึกษาแล้วกันเนาะที่โรงเรียนเนาะสถานศึกษาเนาะ ช่างก็ปฏิบัติด้วยตนเอง แต่ช่างก็มีอาจารย์นะคือตำราเขาสอนมาแล้วเราก็มีตำราเขามีตำราให้นะเออหลังจากนั้นช่างก็ปฏิบัติปฏิบัติจน ตั้งแต่สี่สิบอ่ะไล่เอาแต่ตอนนี้ทางชาติก็ หลายอย่าง ออกนอกตำรามั่งเข้าตำรามั่งก็ทำจนทำไม่ทันเนาะไอ้ที่ทำไม่ทันคือดูงานก่อนเต็มเลยนะอันนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยนะไอ้นั่นก็ยังไม่เสร็จ นู่นไอ้นู่นข้างนอกอยู่อีกคันหนึ่งแล้วช่างชาติจะเอาเข้าร่มแล้วนี่แหละ คือบางสิ่งบางอย่างเราอยู่ในโลกความเป็นจริง ก็ออกนอกกฎเกณฑ์มั่งแล้วแต่ว่าอย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นก็พอ ขอบคุณครับพี่น้อง